และนี่ก็คือ 5 ดาวฮีโร่ที่ผมมั่นใจเลยว่าไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยทำไมถึงบอกว่าไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทย เพราะว่านี่ไม่ใช่ PB เซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองครับ และนี่ก็คือ PB เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาส่งมาให้ผมนะ คลิปนี้นะผมก็อาจจะบางคำอาจจะพูดแบบแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าก็คือเจ้าของ 5 ดาวฮีโร่คนเนี้ยเขาพูดไทยได้นะครับคุณดู เขาพูดไทยได้ด้วยนะครับ แล้วเขาก็ฟังออกด้วยนะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ชายเจ้าของ ID 5 ดาวฮีโร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายศฮีโร่ยศนี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี point อยู่ประมาณ 299,000 นั่นเองนะครับ cash ก็มีอยู่ 27 cash นะครับ tag ก็มีอยู่ 446 tag นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าในตัวนั้นมีปืนอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยที่ 7 สีทอง 319 day นะครับผมนะก็คือ 319 วันนะครับผมแต่นี่เลยครับผมคิดว่ายังไงหลายคนก็คงอาจจะว้าว เพราะว่าแฟงเบดตัวนี้นะครับไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับและที่สำคัญ M Speed เยอะกว่าตัวดั้งเดิมด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยแฟงเบดนะครับมาเราอาจจะรีวิวละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับแฟงเบดตัวดั้งเดิมเนี่ย M Speed อยู่ที่ 99 แต่แฟงเบดตัวนี้ M Speed อยู่ที่ 101 โอ้โห อันนี้ว้าวจริงนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาซ่อมด้วยอะไรนะครับอาจจะซ่อมด้วย point แหละผมคิดว่านะ มี Arcade Bar Hunter Basic ถาวรในเซิร์ฟไทยบ้านเราก็มีนะครับ แต่เป็นของสมบ้านเขาอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน มีปืน Battle Pass เหมือนบ้านเราเปียบเลยครับ มีเหมือนบ้านเราเปียบเลยครับผมที่ไออะไรนะ อันนี้คิด Gamer Basic เนาะT7 เลสตา T7 Basic T7 Gamer Basic และนี่ก็คือบาเลต M82 A1 ที่เซิร์ฟไทยเราไม่มีนะครับ แต่เซิร์ฟบ้านเขามีนะครับ เซิร์ฟไทยเรามีแต่ว่าไม่ถาวรลายนี้เลยนะครับลายนี้เลย ก็คือมีคนเคยคอมเมนต์ให้ข้อมูลผมอยู่นะว่าไอ้บาเลตตัวเนี้ยมันเป็นอะไรนะ มันเป็นลายอะไรบ้านเขานะ เกี่ยวกับอาหารบ้านเขาปะนี่ครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์คือมีเอฟเฟกต์ที่ปืนด้วยนะมันจะมีควันอยู่นะ ไม่รู้คนดูเห็นหรือเปล่านะครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของเขานะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เวลายิงเนี่ยนะครับ เอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนั่นเองนะครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับ เจ้าของ 5 ดาวฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกมานะครับว่าบาเลตถาวรตัวนี้เป็นบาเลตถาวรตัวแรกของ PB Server อินโดนีเซียด้วยนะครับ ตามนี้นะทุกคน เป็นไง เห็นอะไรว้าวๆไหมโห บาเลตเห็นนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ <laughs> เห็นนี้ก็ว้าวดีครับ นะฮะ บาเลตลายนี้นะครับ ถาวรไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยแน่นอนนะครับ อันไหนเห็นแล้วคุ้นอันไหนเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยโอ้โหเซิร์ฟไทยแล้วยังไม่มีเลยอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับแต่ปืนเขาเยอะมากเลยนะ ปืนเขาเยอะมากเลยนะครับของก็คือแบบ อีกชิ้นเดียวก็ตันอยู่แล้วนะครับ990 999 999 ชิ้นแล้วนะเอ้ยในเซิร์ฟไทยบ้านเรามีย่างลูกบอลเนี่ย เฮ้ย มีย่างทำไมผมไม่คุ้นเลยอะหรือว่ามีแล้วปะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยเรามีไม้เบสแล้วนะครับมีไม้เบสแล้ว โอ้โหเมื่อกี้มีไอ้นี่ด้วยผมลืมเอาให้คนดู อยู่ไหนวะ อันนี้หน้ากากถาวร หมวกถาวรนะครับหน้ากากอันเนี้ยบวก1นะครับความหนาเนี่ยอยู่แค่1แต่ว่าอันเนี้ยต้องบวก4นะแต่ทั้งสอง หน้ากากทั้งสองหมวกเนี่ยทั้งสองอันเนี้ย เขาเนี่ยไม่ได้บวก stat เพิ่มเลยก็คือไม่บวก stat ยิงไม่บวก stat แบบเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมนี่นะอันเนี้ยหน้ากากเนี่ยผมว้าวมากหน้ากาก PB อักษรตัว P แล้วอักษรตัว B ครับ เซิร์ฟไทยบ้านเรายังไม่มีเลยอ่ะใช่ไหม หรือผมไม่คุ้นนะครับแต่ว่า สองตัวเนี้ยมี stat แตกต่างกันด้วยนะครับอย่างอันเนี้ย เป็นหน้ากากที่มีความหนาบวก3แต่ว่าไม่เพิ่ม stat อะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากที่มีความหนาบวก4เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันนะครับโอ้โหอันนี้เท่ว่ะ เอ้ยเท่นะถ้าสมมุติว่าใส่2แบบว่าไงอย่างผมใส่ตัว P แล้วอีกคนนึงใส่ตัว B แล้วมายืนคู่กันเงี้ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรหน้า PB อะไรเงี้ยนี่ครับ เจ๋งนะครับผมเจ๋ง เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับในคลังมีอะไรบ้างนะครับในคลังก็มีปืนนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยนั่นก็คือมีปืนที่แบบในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้ยังไม่มี นี่ก็คือ XM7 TBA ครับผมโอ้โหเดี๋ยวอันนี้อยากเล่นมากนะครับอันนี้อยากเล่นมากเดี๋ยว PB เซิร์ฟไทยเราก็อัปเดตวันพุธเนาะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับว่าวันพุธเนี่ยจะมีปืนเนี้ยเข้ามาเลยหรือเปล่าถ้ายังไม่มาเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปให้คนดูได้ดูกันนะครับนี่ครับบ้านเขามีตุ๊กตุ๊กไม่ถาวรนะแต่เซิร์ฟไทยเราจะเป็นถาวรเนาะ ไอเทมก็ผมก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ของปืนในคลังเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมก็เคยเปิดให้คนดูดูแล้วนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะครับที่ส่งมาให้ผมได้เล่นกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิด ใช้งานเลยครับผม Barrett M82 A1 นะครับแล้วเขาบอกไว้ด้วยนะครับว่า ให้เปิดวิกผมตัวนี้นะครับ กระตุกหน่อยนะเพราะว่าอันเนี้ยผม พับจอบ่อยนะครับมันเลยกระตุกเป็นธรรมดานะครับผมแต่ว่าตอนเล่นมันกระตุกแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปตอนเล่นกันดีกว่าครับผมไปครับโอเคครับผมไปเราไปลุยกันนะครับกับบาเลตตัวนี้กันนะครับผมถาวรนะครับที่ไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ว่าตัวนี้ผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วนะคนดูใครที่เคยดูผมรีวิวก็คงจะออกกันดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูนะครับผมก็จะสรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะครับว่าบาเลตตัวนี้เอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับนี่มีเอฟเฟกต์ไปกระบอกปืนสีเขียวเห็นไหม แล้วก็จะมีถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีควันอยู่นะ ก็ที่ผมให้ดูต้นคลิปนั่นแหละใช่ไหมมีควันนะเห็นไหมมีควันนะบอกถึงความสดใหม่นะเพิ่งทำเสร็จแบบเสร็จใหม่ๆร้อนๆเนี่ยเสร็จไปเลยเนี่ย <laughs> นะ เราไปยิงกันดีกว่าครับคุณดู โหดกันแน่เลยอะพวกพี่อะเบาๆนะผมอะไม่เบาๆกับผมนะพี่ โอ้โห ดุจังเลย เฮ้ยโอ้โหจบเลยยิงไม่โดนยิงไม่โดนนะอ๋อเรียบร้อยโอ้โหตามมายิงดุมากก็ดู โอ้โหตามมายิงดุมากดูอะ598ดูอะ สับโคตรเร็วผมนี่ยิงไม่ทันนะครับพอดู ดุแท้พีพีอินโด โอ้ตัวพิษ <laughs> ดุมากพีพี โหนี่ผมบอกแล้วถ้าผมมาเล่น PB อินโดบ่อยๆเนี่ย ผมต้องเก่งขึ้นบ้างแล้ววะ จริง เอ้าหลังเข้าครับ ลืมไปว่าเกิดหลังได้ ระวังหลังให้ดี ต้องระวังหลังเป็นพิเศษ นะครับ ผมคงไม่อยากโดนเข้าหลังกันแน่นอนเฮ้ยมาแล้วนัด นี่แน่ headshot you know มาแล้วนะ <laughs> ยิงมันเดือดอะยิงมันนะคุณดูผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ ยิงมันว่ะ แต่จริงๆนะอยากจับโบลาสู้เขามากเลยนะครับ คือบ้านเขาต้องเล่นโบลาแล้วอะไรเงี้ย เอาโผล่มาโผล่มา โผล่มาโอ้โหโผล่มาแต่กูยิงไม่โดนอะไรกันเนี่ย What โอ้เกม เซิร์ฟบ้านนายก็เป็นเหรอ เฮ้ย แลบาเลตเหรอ อ่ะโอ้ ผมเล่นมา2ตาแล้วพยายามที่จะหาทางแก้แค้นไอ้เจ้าหมอนี่ไป จริง หาทางที่จะยิงถังไอ้เจ้าหมอนี่ให้ได้เว้ย ต้องทำได้เดี๋ย ทำไงดีอ่ะ นี่อ่ะ เอาคืนนั่นเลย <laughs> ไม่ได้เว้ยเราต้องแก้แค้นนะไม่งั้นนี่เรานอนไม่หลับจริงๆนะมาตอนนี้เราก็ยิงฝั่งตรงข้ามได้สักทีนะ หาโอกาสตั้งหลายรอบนะครับ สวย แค่นี้ต้องชำระเข้าใจไหม <laughs> ไปตาม ดูดิฮะเดินไกลเลยอ่ะเดินชิดเลยอ่ะ โอ้ยิงไม่โดนเลยอะไรวะ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยยิงไม่โดนเลยวะแม่งเอ้ย หาทางก่อนเดี๋ยวดูดิ ไปไหนละ นายดูฉลาดขึ้นนะ เราไม่ได้สนใจเลยอ่ะเราสนใจที่จะเกียนถังคืนด้วยนะฉลาดไหม <laughs> ฉลาดเราก็ดูฉลาดเลย <laughs> ทำแสบทำแสบ เล่นไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับ โอ้ยิงแรงจังปืนอะไรอ่ะปืนมังกรเหรอ เอ้ยไม่ใช่ปืนอะไรอ่ะ อ๋อปืนนั่นเหรอปืนเสือขาว นะครับโอ้โหสงสารฝั่งตรงข้ามเลยว่ะ ในอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้เป็นแต่คนเก่งนั่นเลยนะครับ เราไม่สนเลยคนเก่งอ่ะเราอยากยิงถัง คืนไอ้หมอนั่นมากอ่ะจริง พูดเลย นะ อีกที เฮ้ยเดี๋ยวกด F ไม่ติดเมื่อกี้มันกด F ไม่ติดมันกด F ไม่ติดมันกดไม่ติดหรือกดไม่โดนไม่รู้เมื่อกี้ สวยครับ ยอดเยี่ยม <laughs> ยิงไม่โดนอีกนะเมื่อกี้เฮ้ยแค้นว่ะแม่งผมเล่นไปผมแค้นไปตอนเนี้ย ต้องโดนอีกรอบมันต้องโดนอีกรอบ โดนอีกรอบมากกว่านี้ จับซอง นายรู้ป่าวการจับซองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอยากจับซองบ้างเหมือนกันนะ ตรงกลาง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  ไหนอะ โอ้โหนี่ยังไม่โดนจริง อันนี้ไม่ได้อันนี้แบบ ไม่คิดว่าเขาจะโผล่มานะ
Blue team win.
โอ้โห ทำแสบมากเลยจริงคนอินโดทำผมแสบแล้วนะฮะตอนนี้นะคนอินโดทำผมแสบมากเลยฮะ <laughs> ซ่อมด้วย point นะครับ100 point นะครับแฟงเบดก็100 point ป่ะ100 point เหมือนกันนะครับตัวละครไอดอล200 point ก็โอเคก็เหมือนบ้านเราแหละเนาะ ขอเล่นดาบระเบิดหน่อยแล้วกันนะ เอ้า เดี๋ยวนะ โอเคช่างมันแล้วกันจะเก็บ G7 นะฮะ เพราะเขายิงไปไม่กี่นัดเองคู่น่าจะเหลือเยอะ ไม่เห็นได้ไงวะผม
Chain killer.
<laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงอ่ะ มาแล้วมาแล้วจ้า
Headshot. Double kill. Headshot. Chain headshot.
เหลืออีกกี่คนนะเฮ้ย
Chain headshot.
โอ้โหเกือบไม่รอด
Headshot.
เอ้าเรียบร้อยไม่ได้เช็ค โอ้จบแล้ว เล่นบ้านเราผมไม่ค่อยได้เจอไงไม่ค่อยเจอคนนั่งตรงนี้ <laughs> โอ้ตายตายตาย ทำไมสิ
Headshot. Chain headshot.
เหลือกี่คนครับ เฮ้ยโดดไปไหนมานี่เลย
Triple kill.
มานี่เลยมานี่เลย อีกสองคนครับ ไหนครับ ไปไหนแล้ว
Bomb has been planted.
น่าจะอยู่บ้านเราหรือเปล่า
Headshot.
โหเขาใช้ไปหมดแล้วอ่ะเกลี้ยงเลยอะ เฮ้ยมานี่เดี๋ยว ของเราเอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ <laughs> เกือบแล้ว
Headshot. Chain headshot.
เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะ ไปบีแน่นอนครับทรงนี้
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
เรียบร้อยครับเกลี้ยงฮะ
Mission success. Okay, let's go.
ส่วนมากที่ผมเห็นในตัวเขาไม่เต็มกันใช่ไหม เสียดายจัง
Headshot.
เล่นรอบนี้เราไม่เจอ
Chain headshot.
ตัวไอดอลนะฮะ
Chain headshot.
ดูดิ แบบตัว HP 100ทั้งนั้นเลยอ่ะ เห็นปะ
Chain headshot.
เห็นไหม ตัว HP 100ทั้งนั้นเลย ตัวไอดอลคนเดียวเลยเราในห้อง <laughs> ตายแล้ว ดูผิดฝั่งไปหน่อย จบเลย อุ้ยโดนแล้วครับสกาเข้าหัวครับ แต่ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะมาเป็นแคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหนี่เอาแล้วไง เริ่มเอาแล้วครับ แม่น่ากลัวจริงๆเพราะฉะนั้นเราไม่ไปทางเดียวละ นะฮะเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะครับ
Chain headshot.
นะครับลุยกันต่อครับลุยกันต่อ เอาให้จบครับเอาให้จบเลยครับ เอา โดดมาแยกคู่อย่างนี้จบเลยครับ เดี๋ยวดูสิ ปิดเรียบร้อย <laughs>
Red team win.
โหดจริงโหดจริง แค่เดียวกันไหม โอ้แค่เดียวกันหมดเลยป่ะ เหมือนว่ามีคนเนียนนะ ก็แคนเดียวกันนี่หว่าโหแคนเดียวกันหมดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ รบกวนเขามามากพอแล้วนะผมเล่นนานแล้วนะจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm